สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งคุณครูจตุพัฒน์อารักแคหรือว่า Kru'Pim นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่เราเนี่ยขึ้นในบทที่ 2 กันแล้วเนาะก็คือเรื่องทศนิยมนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันในเรื่องการคูณทศนิยมกับทศนิยมนั่นเอง โดยมีจุดประสงค์นะคะก็คือนักเรียนเนี่ยจะสามารถอธิบายหลักการหาผลคูณทศนิยมกับทศนิยมได้ 2. แสดงวิธีการหาผลคูณทศนิยมกับทศนิยมได้ และ 3. นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงานนั่นเองค่ะ ซึ่งทศนิยมหรือ decimal นะคะก็หมายถึงการเขียนตัวเลขประเภทเศษส่วนเป็น 10 หรือ 10 ยกกำลังต่างๆนะคะ แต่เปลี่ยนรูปจากเศษส่วนเนี่ยให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ โดยเราก็จะใช้เครื่องหมายจุดนะคะ เข้ามาแทนนั่นเอง อย่างตัวอย่างนี้นะคะก็คือ 2.45 นะคะ จำนวนที่อยู่ข้างหน้าจุดเนี่ยก็จะเรียกว่าจำนวนเต็ม และข้างหลังจุดเนี่ยก็จะเรียกว่าทศนิยมนั่นเอง แล้วก็ จุดเนี่ยก็เรียกว่าจุดทศนิยมนั่นเองค่ะ ซึ่งทศนิยมนะคะ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ อย่าง 0.5 เนี่ยเราก็เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็น5ส่วน10นั่นเอง 1.6 ก็เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็น16ส่วน10และ 4.78 ก็เขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็น 478ส่วน100และ 3.002 เนี่ยเราก็เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็น 3,002ส่วน 1,000 นั่นเอง ทีนี้นะคะเราจะไปดูตัวอย่างกันว่าการคูณทศนิยมกับทศนิยมเนี่ยมีวิธีการแสดงหาคำตอบอย่างไงเนาะ โดยตัวอย่างแรกนะคะก็คือให้หาผลคูณของ 0.4 คูณ 0.2 ซึ่งเรานะคะอาจเขียน 0.4 และ 0.2 เนี่ยให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนและค่อยนำมาหาผลคูณนะคะ โดยในข้อนี้นะคะครูก็จะให้นักเรียนลองสังเกตจำนวนตำแหน่งของทศนิยมที่ครูนำมาคูณกันนะคะ กับผลคูณที่ได้นะคะว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรเนาะ 0.4 คูณ 0.2 เนี่ยเราก็ทำ 0.4 ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนและ 0.2 เนี่ยก็ทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็น4ส่วน10 คูณกับ2ส่วน10 นั่นเอง พอได้เป็นเศษส่วนแล้วใช่ไหมคะ เราก็นำตัวเศษคูณกับตัวเศษ ส่วนตัวส่วนก็คูณกับตัวส่วนได้เลย ก็จะกลายเป็น4คูณ2ส่วน10คูณ10 นั่นเอง4คูณ2เท่ากับ8 10คูณ10 เท่ากับ100พอได้เป็นส่วน100แล้วใช่ไหมคะ เราสามารถทำให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้นะคะ ก็จะกลายเป็น 0.08 นั่นเอง ดังนั้นนะคะ 0.4 คูณ 0.2 เนี่ย ก็เท่ากับ 0.08 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในข้อนี้ครูก็จะให้นักเรียนสังเกตจำนวนตำแหน่งของทศนิยมที่ครูนำมาคูณกันนะคะกับผลคูณที่ได้นะคะว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะโดยข้อนี้นะคะก็คือให้พิจารณาหาผลคูณของ 3.5 คูณ 0.67 นะคะโดยเราก็จะเขียน 3.5 และ 0.67 เนี่ยในรูปของเศษส่วนก่อนและเราก็จะนำมาหาผลคูณกันนะคะ โดย 3.5 ทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะเราก็สามารถทำได้เป็น 35 ส่วน 10 นั่นเองเพราะว่า 3.5 เนี่ยมีทศนิยมเพียงแค่ตำแหน่งเดียวเนาะและ 0.67 นะคะเราสามารถทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็น 67 ส่วน 100 นั่นเองเพราะว่าเรานะคะมีทศนิยมทั้งหมด 2 ตำแหน่งนั่นเอง เห็นไหม ก็จะได้เป็น 67 ส่วน 100 นั่นเองทีนี้พอได้เป็นเศษส่วนแล้วใช่ไหมคะเราก็สามารถนำตัวเศษคูณกับตัวเศษตัวส่วนคูณกับตัวส่วนแบบนี้ได้เลย 35 คูณ 67 ได้ 2,345 ส่วน 1,000 นั่นเองทีนี้พอได้ส่วนเป็น 1,000 ใช่ไหมคะเราก็สามารถทำให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้เป็น 2.345 นั่นเองดังนั้นนะคะ 3.5 คูณ 0.67 นะคะได้เท่ากับ 2.345 นั่นเองค่ะ และจากการสังเกต 2 ข้อที่ผ่านมาใช่ไหมคะก็จะพบว่าการคูณทศนิยม 1 ตำแหน่งกับทศนิยม 1 ตำแหน่งเนี่ยอย่าง 0.4 คูณกับ 0.2 เนี่ยเห็นไหม มันจะมีคำตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง แต่ถ้าเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกับทศนิยม 2 ตำแหน่งนี้ก็คือ 3.5 1 ตำแหน่งนี่คูณกับ 0.67 2 ตำแหน่งเนาะผลคูณเป็นทศนิยมเนี่ยก็จะ เป็น 3 ตำแหน่ง ก็คือ 2.345 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยแสดงว่าเรามีวิธีในการหาคำตอบเนี่ย ก็คือเขียนทศนิยมเนี่ยให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนแล้วก็เอามาหาผลคูณแล้วเราก็มาเขียนทศนิยมเนี่ยให้อยู่ในรูปของทศนิยม นะคะซึ่งผลคูณนะคะที่ได้เนี่ยก็จะมีจำนวนตำแหน่งเท่ากับผลรวมของจำนวนตำแหน่งของทศนิยมที่เรานำมาคูณกันนั่นเอง ก็คืออย่าง 0.4 คูณ 0.2 เนี่ยมันมีทศนิยม 1 ตำแหน่งทั้งคู่ใช่ไหม เราอยากรู้ว่าพอคูณเสร็จแล้วเนี่ยจะมีคำตอบจะเป็นทศนิยมตำแหน่งแล้วก็บวกกันก็คือ1บวก1เท่ากับ2แสดงว่ามี2ตำแหน่งอย่างนี้ แล้วข้อนี้ 3.5 คูณกับ 0.67 ก็คือ 3.5 เนี่ยทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกับ 0.67 เนี่ย2ตำแหน่งบวกกันก็เท่ากับ 3 ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยคำตอบก็จะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองมาทำโจทย์นี้ไปพร้อมๆกันดู ก็คือให้พิจารณาการหาผลคูณของ 5.7 คูณ 1.2 ใช่ไหมคะ เราก็จะแสดงการคูณในรูปเศษส่วนเนาะ แล้วก็หาผลคูณนะคะ 5.7 คูณ 1.2 เราก็ทำ 5.7 และ 1.2 นะให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อน ก็จะได้เป็น 57 ส่วน 10 คูณกับ 12 ส่วน 10 นั่นเอง พอได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็คูณกันเลย 57 คูณ 12 ส่วน 10 คูณ 10 57 คูณ 12 เท่ากับ 684 ส่วน 100 นั่นเอง ทีนี้เรา ก็มาดูว่าทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกับ 1 ตำแหน่งใช่ไหมคะ มันก็เอามารวมกันก็จะเป็น 2 ตำแหน่งใช่ไหม ดังนั้นในคำตอบก็คือ 6.84 นั่นเอง ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดนักเรียนนะคะ ไม่อยากหา ผลคูณของทศนิยมคูณกับทศนิยมในรูปของเศษส่วนก่อนเนี่ย เราสามารถแสดงการคูณในแนวตั้งได้เลยนะคะ เราก็จะตั้งปกติเลยก็คือ 12 คูณ 57 ยังไม่ต้องเอาจุดเข้ามาใส่เนาะ เพื่อจะได้ไม่งง แล้วก็คูณกันเลย 7 คูณ 2 เท่ากับ 14 ลด 1 7 1 7 บวก 1 เป็น 8 0 5 คูณ 2 เป็น 10 ลด 1 5 1 5 บวก 1 ข้างบนเป็น 6 ก็ได้เท่านี้ใช่ไหม 84 แล้วก็เอามาทำอะไรกัน บวกใช่ไหมคะ 600 บวกกันเลย ก็จะได้เป็น 684 และทีนี้เราจะใส่จุดยังไง เพราะว่าเราจะต้องตอบเป็นทศนิยมใช่ไหมคะ ก็เราก็ไปดูที่ โจทย์ตรงนี้ก็คือ 57 นะคะ ก็คือ 5.7 คูณกับ 1.2 มันเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งทั้งคู่คูณกัน ก็คือ 1 ตำแหน่งบวก 1 ตำแหน่งก็จะได้ทั้งหมด 2 ตำแหน่งใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาใส่จุดที่ตำแหน่งที่ 2 ก็จะนับมา ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 แล้วก็ จุดตรงนี้เลย เป็นอย่างนี้ก็คำตอบก็จะเหมือนกันเลยก็คือ 6.84 นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาลองฝึกใช้วิธีหาคำตอบในแนวตั้งกันบ้างนะคะ ในข้อนี้นะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ 0.3 คูณกับ 0.8 นั่นเอง เรานะคะก็ใส่ไปเลยก็คือ 8 คูณกับ 3 นั่นเอง ก็คือยังไม่ต้องเอาจุดอะไรเงี้ยเข้ามาเนาะ เพื่อจะได้ไม่งง เราจะค่อยมาใส่จุดตอนสุดท้าย 8 คูณ 3 เท่ากับ 24 นั่นเอง ทีนี้ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่ามันเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งทั้งคู่ก็คือ 1 บวก 1 ก็ต้องเป็น 2 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เราก็นับมา 1 2 แล้วก็จุด ทีนี้ มันไม่มีตัวเลขอะไรข้างหน้าใช่ไหมเราก็จึงใส่0ข้างหน้านั่นเองดังนั้นนะคะคำตอบในข้อนี้ก็คือ 0.24 นั่นเอง ทีนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ 0.54 คูณกับ 10.2 ใช่ไหมคะเราก็ตั้งเลยก็คือ 102 คูณกับ 54 นั่นเองแล้วก็คูณปกติเลยก็คือ4คูณ2เป็น8 4คูณ0ได้0 4 1 4ถึงตรงนี้5 2เป็น10 1 5คูณ0เป็น0บวก1ข้างบนก็เป็น1 5 1 5อย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะเป็น408บวกกับ 5,001 ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็บวกกันเลย ก็คือใส่8ใส่0 5 5ก็จะได้เป็น 5,508 ใช่ไหมคะทีนี้เราก็มาดูว่าเราจะใส่จุดที่ตำแหน่งใดเรามาดูโจทย์ก็คือ 0.54 เนี่ยทศนิยม2ตำแหน่งใช่ไหมคะคูณกับ 10.2 ทศนิยม1ตำแหน่ง2บวก1เท่ากับ3ดังนั้นเนี่ย เราจะจุดทศนิยมที่ตำแหน่งที่3ใช่ไหมคะเราก็นับมา จากข้างหลังเลย1 2 3แล้วก็จุดนั่นเองดังนั้นนะคะคำตอบในข้อนี้นะคะก็คือ 5.508 นั่นเองค่ะ และจาก2วิธีที่เราได้ทำมาใช่ไหมคะก็คือคูณในรูปของเศษส่วนก่อนแล้วเราค่อยมาหาผลคูณเนาะกับแสดงการคูณในแนวตั้งไปเลยเนาะ ก็คือสรุปได้ว่าการคูณทศนิยมกับทศนิยมเนี่ยเราสามารถแสดงการคูณในรูปของเศษส่วนแล้วก็ค่อยนำมาหาผลคูณหรือเราจะแสดงการคูณในแนวตั้งเลยก็ได้นะคะ ซึ่งผลคูณที่ได้เนี่ยจะเป็นทศนิยมที่มีจำนวนตำแหน่งของทศนิยมเนี่ยเท่ากับผลรวมของจำนวนตำแหน่งของทศนิยมที่เรานำมาคูณกันนั่นเองก็อย่างที่ครูสอนเลยก็คือ1ตำแหน่งคูณกับ1ตำแหน่งก็คือ1บวก1ก็เท่ากับ2ตำแหน่งนั่นเองนะคะอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งการบ้านในวันนี้นะคะก็คือมี2แบบฝึกหัดด้วยกันก็คือแบบฝึกหัดที่ 2.7 และ 2.8 นะคะในเรื่องการคูณทศนิยมกับทศนิยมในหน้าที่ 76 และ 77 นะคะจำนวนทั้งหมด 12 ข้อด้วยกันนั่นเอง ก็คือเป็นแบบนี้มี 2 หน้านะคะซึ่งเกณฑ์ในการให้คะแนนนะคะคือถ้าเกิดนักเรียนทำถูกต้องนะคะ10 ถึง 12 ข้อนะคะนักเรียนก็จะได้4คะแนนเต็มไปเลยแต่ถ้าเกิดถูกต้องเพียงแค่7 ถึง 9 ข้อเนี่ยก็จะได้เพียงแค่3คะแนนและ4 ถึง 6 ข้อได้2คะแนนและ สุดท้ายนะคะก็คือ1คะแนนก็คือทำถูกต้องเพียงแค่1 ถึง 3 ข้อนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดที่ 2.7 ข้อที่ 1 นะคะ ในข้อนี้นะคะก็คือ 0.6 คูณ 3.1 นั่นเอง ทีนี้เนี่ยนักเรียนคนใดนะคะถ้าเกิดสะดวกทำในแนวตั้งนะก็สามารถทำได้เลยแต่ในที่นี้นะคะครูก็จะแสดงวิธี ในการทำให้เป็นเศษส่วนก่อนแล้วจึงนำไปหาผลคูณนะคะ ในข้อนี้นะคะเราก็จะต้องทำ 0.6 คูณ 3.1 เนี่ยให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนก็จะได้เป็น6ส่วน10คูณกับ31ส่วน10อ่ะนักเรียนสังเกตไหมว่าทำไมครูถึงเป็นส่วน10ก็เป็นเพราะว่า มันเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนั่นเองแต่ถ้า2ตำแหน่งเนี่ยก็จะเป็นส่วน100นะคะ ทีนี้เรามาคูณกันต่อก็คือ เราก็นำตัวเศษคูณกับตัวเศษตัวส่วนคูณกับตัวส่วนเป็นแบบนี้เลยก็คือ6คูณ31ส่วน10คูณ10 6คูณ31ได้186ส่วน100นั่นเอง ทีนี้นะคะ เราก็สามารถเขียนคำตอบได้เลยไหม ได้เลยโดยการที่ไปดูตำแหน่งของ โจทย์กันก่อนก็คือมี1ตำแหน่งคูณกับ1ตำแหน่งใช่ไหมดังนั้นในคำตอบก็จะเป็น2ตำแหน่งนั่นเองดังนั้นคำตอบก็คือ 1.86 นั่นเอง หรือนักเรียนก็จะดูที่ ส่วน100นี่ก็ได้นะคะเพราะว่า100อย่างที่ครูบอกว่ามันคือส่วน100ใช่ไหมก็คือทศนิยม2ตำแหน่งตรงนี้ก็จะจุดตรงนี้นั่นเอง โอเค ต่อไปไปดูข้อต่อไปกันดีกว่า ต่อไป แบบฝึกหัด 2.7 ข้อที่ 3 นะคะก็คือ 1.37 คูณกับ 0.5 นั่นเองครูก็จะใช้วิธีเดิมเลยก็คือทำให้เป็นเศษส่วนก่อน ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถทำ 1.37 นะคะกับ 0.5 นะคะให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็น137ส่วน100คูณกับ5ส่วน10นั่นเองก็คือทำไปถึงเป็นส่วน100กับส่วน10ใช่ไหมเราก็มาดูที่ทศนิยม เห็นไหมคะอย่างนี้2ตำแหน่งก็คือ2ตำแหน่งก็จะส่วน100นั่นเองแต่ถ้าเป็น1ตำแหน่งเนี่ยก็จะส่วน10นั่นเองโอเคไหมทีนี้เรามาคูณกันต่อก็คือ137คูณ5ส่วน100คูณ10นั่นเอง137คูณ5ได้685และ100คูณ10ก็เท่ากับ 1,000 นั่นเองทีนี้เนี่ยความเป็น 1,000 ก็จะต้องเป็นทศนิยม3ตำแหน่งใช่ไหมคะ ก็จะเป็น6 8 5ทีนี้นะถ้าเกิดให้เป็นทศนิยม3ตำแหน่งก็นับมา1 2 3แล้วก็จุดตรงนี้และไม่มีตัวเลขข้างหน้าเราก็ใส่0เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะได้คำตอบเป็น 0.685 นั่นเองค่ะ ต่อไปไปดู 2.7 ข้อที่ 5 กันบ้างก็คือ 0.62 คูณกับ 0.7 นั่นเอง นะคะ ครูก็ใช้วิธีเดิมเลยก็คือทำให้เป็นเศษส่วนก่อนนะ ก็คือเราสามารถทำ 0.62 คูณกับ 0.7 เนี่ยได้เป็น 62 ส่วน 100 คูณกับ 7 ส่วน 10 นั่นเอง ทีนี้เราก็จับคูณกันเลยก็คือ 62 คูณกับ 7 ส่วน 100 คูณกับ 10 62 คูณ 7 ได้ 434 ส่วน 1,000 ก็เหมือนเดิมเลย มันก็คือส่วน 1,000 เนี่ยก็คือทศนิยม 3 ตำแหน่งใช่ไหมคะ ก็แสดงว่า 1 2 3 แล้วก็จุดตรงนี้ แล้วข้างหน้าต้องใส่ 0 ใช่ไหมคะ ดูซิว่าจะใช่ไหมก็คือคำตอบก็คือ 0.43 นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูแบบฝึกหัด 2.8 ข้อที่ 1 กันบ้าง ในข้อนี้นะคะคือ 0.9 คูณกับ 1.2 นั่นเอง แต่ว่าครูจะไม่แสดงวิธีเดิมแล้วเนาะ ครูก็จะแสดงวิธี การหาคำตอบในแนวตั้งให้ดูนะคะ เป็นยังไงก็คือเราก็ เอา 9 คูณ 12 เลยก็คือไม่ต้องเอาจุดมันมาเนาะ เราจะได้คูณกันแบบไม่งง 9 คูณ 2 เท่ากับ 18 ทด 1 9 1 9 บวก 1 ข้างบนเป็น 10 นั่นเอง ก็จะได้เป็น 108 ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่จุดกันแล้ว โดยการที่เราไปดูโจทย์ว่ามันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งกันบ้างนะคะ 0.9 เนี่ยก็จะเป็น 1 ตำแหน่งคูณกับ 1.2 ก็คือ 1 ตำแหน่งเหมือนกัน บวกกันก็เท่ากับ 2 ตำแหน่งใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยคำตอบก็จะต้องเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เราก็จะมาจุดกันก็คือนับจากข้างหลังมาเลย 1 2 แล้วก็จุดตรงนี้นั่นเองนะคะคำตอบก็คือ 1.08 นั่นเองค่ะ เป็นไงง่ายไหม ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่ 3 กันบ้างก็คือ 6.13 คูณกับ 0.4 เราก็จะมาตั้งคูณกันเหมือนเดิมเลยก็คือ 4 คูณกับ 613 นั่นเอง ก็คือเราจะไม่นำจุดมันเข้ามาเนาะ ก็คือเราคูณกันให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาใส่จุดทีหลัง ในที่นี้นะคะก็คือเราก็นำ4คูณ3ได้ 12 ทด 1 4คูณ1เป็น 4 บวก 1 ข้างบนนี้เป็น 5 นั่นเอง 4คูณ6เท่ากับเท่าไหร่คะ 6 4 6 24 เนาะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าเราจะจุดทศนิยมที่ตำแหน่งไหน 6.13 เนี่ยคือ 2 ตำแหน่งใช่ไหมคะ คูณกับ 0.4 ก็คือ 1 ตำแหน่งบวกกัน 2 บวก 1 เท่ากับ 3 ใช่ไหม ดังนั้นจะต้องเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งแล้วก็มา จุดกัน ก็จะเป็น 1 2 3 จุด คำตอบก็คือ 2.452 นั่นเองค่ะ เป็นไง ง่ายไหม เดี๋ยวเราไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ในที่นี้นะคะก็คือตัวอย่างข้อที่5นี่สุดท้ายแล้วเนาะก็คือ 10.65 คูณกับ 3.2 นะคะเราก็ตั้งคูณเลยก็คือเป็น 1,065 คูณกับ 32 นั่นเอง เราก็จะมาคูณกัน2คูณ5เป็น10ทด1 6 2 12บวก1ข้างบนเป็น13นั่นเองแล้วก็ทด1 2คูณ0เป็น0บวก1ข้างบนก็เป็น1นะคะ2คูณ1ตรงนี้เป็น2บวกกัน3คูณ5เป็น15 1ข้างบน3คูณ6เป็น18บวก1เป็น19บวก1 3คูณ0ได้0บวก1ได้1นั่นเองแล้วก็3คูณ1เป็น3ทีนี้เราก็นำมาบวกกันก็จะได้เป็น 2,130 ใช่ไหมคะบวกกับ3อะไร 31,950 นั่นเอง บวกกันเลยก็จะได้เป็น0บวก0เป็น0 3บวก5เป็น8 1บวก9เป็น10ลด1 2บวก1เป็น3บวกกับข้างบนนี้ก็เป็น4นั่นเองแล้วก็ ดึง3ลงมาก็จะกลายเป็น 34,080 นั่นเองใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะต้องทศนิยมกี่ตำแหน่งนะคะก็มาดูที่โจทย์ 10.65 เนี่ยมันคือทศนิยม2ตำแหน่งและ 3.2 ก็เป็นทศนิยม1ตำแหน่งนั่นเองบวกกันก็เท่ากับ3ตำแหน่งดังนั้นเนี่ยคำตอบจะต้องเป็นทศนิยม3ตำแหน่งใช่ไหมคะ เราก็จะมาจุดกัน ก็คือนับเลย1 2 3จุด ดังนั้นเนี่ยคำตอบก็คือ 34.08 นั่นเอง เป็นไงทำได้ไหมคะ เราก็ได้เรียนจบกันไปแล้วนะสำหรับเรื่องการคูณทศนิยมกับทศนิยมนะคะให้นักเรียนลองฝึกทำนะพยายามทำด้วยตัวเองนะคะโดยวิธีทำเนี่ยก็มีทั้งหมด2ตัวอย่างเลยก็คือ2แบบนะคะ2วิธีให้นักเรียนได้ลองเลือกใช้เนาะในการทำดูลองฝึกใช้หลายๆวิธีเราจะได้เก่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียนคนใดที่ยังไม่ส่งงาน Kru'Pim นะคะให้นักเรียนตามส่งครูด้วยนะเพราะว่าจะไม่มีคะแนนเอานะคะสำหรับนักเรียนคนใดนะคะที่ส่งงานครบเรียบร้อยอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็ขอให้ทำดีแบบนี้ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ